ตอน การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้เป็นอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม กิจ
อ่ะอันนี้นะครับเป็น วิดีโอเพื่อสร้างความเข้าใจให้นักเรียนนะครับ เสริมความเข้าใจนักเรียนเกี่ยวกับ เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้กับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะครับ นักเรียนอาจจะนะครับลองทำตามการทดลองนี้หรือ นะครับไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ นักเรียนก็ ดูนะครับคลิปวิดีโอนี้ประกอบกับการทำงานในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มเลยนะครับ
กรรมนี้เราจะมาสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพาราฟินและธูปเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้ เริ่มจาก ใส่ก้อนพาราฟินลงในบีกเกอร์ สังเกตลักษณะของพาราฟิน บันทึก นำบีกเกอร์ไปตั้งไฟอ่อนๆ ให้ความร้อนไปเรื่อยๆ สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึก
ของแข็งไม่ได้รับความร้อนก็จะละลายนะครับ กลายเป็นของเหลว นะครับ
จนพาราฟินเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ดับไฟและบันทึก เทพาราฟินขณะที่ยังอุ่นใส่แม่พิมพ์
นำของเหลวที่ได้นะครับ ไปเทใส่แบบใส่แม่พิมพ์นะครับ ถ้าบ้านเราก็คล้ายๆกับการ หล่อเทียนนะครับ
วางแม่พิมพ์ที่มีพาราฟินไว้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที สังเกต บันทึก
เมื่อเวลาผ่านไปนะครับของเหลวจะกลายเป็นของแข็งทั้งหมดนะครับ
ต่อไปจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของธูป โดยเริ่มจากสังเกตธูป
ธูปเนี่ยจะเป็นแท่งนะ
บันทึก
แท่งของแข็งนะครับ
จุดไฟที่ดอกธูป
ธูปก็จะทำปฏิกิริยากับไฟนะครับปฏิกิริยานี้เรียกปฏิกิริยาการเผาไหม้นะครับ
สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นประมาณ สอง นาที
ก็จะมีเปลวไฟนะครับแล้วก็ควันเกิดขึ้น
บันทึก คิดว่า
นะครับ
ธูปที่ติดไฟแล้วจะสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นธูปที่มีลักษณะเหมือนก่อนติดไฟได้หรือไม่
นักเรียนคิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นสภาพก่อน ที่จะติดไฟได้หรือไม่ นะครับก็ลองตอบคำถามตัวเองในใจนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับผลการสังเกตก่อนและหลังจุดไฟนะครับนะตอนก่อนเป็นของแข็งเป็นแท่งนะครับสีน้ำตาลนะครับก้านธูปเป็นไม้สีแดงนะครับพอหลังจุดธูปแล้วนะครับด้านดอกธูปที่ติดไฟนะครับเกิดเปลวไฟแล้วก็ไหม้กลายเป็นควันนะครับ แล้วก็ร่วงลงมาเป็นขี้เถ้านะครับของแข็งสีน้ำตาลหรือสีเทานะครับเกิดขึ้นนะครับ
การเปลี่ยนแปลงใดเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ และการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้
อ่าคราวนี้มีคำถามเมื่อกี้เขาถามว่านะครับการเปลี่ยนแปลงใดนะครับอันที่หนึ่ง หรือว่าอันที่สองนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงใด นะครับอันที่หนึ่งหรืออันที่สองนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ นะครับนักเรียนก็ลอง ตอบคำถามนี้นะด้วยตัวเองนะในใจ อ่ะอันนี้คือข้อสรุปนะครับสิ่งที่ค้นพบจากกิจกรรมนะครับพาราฟินนะครับในสภาพของแข็งนั้นเมื่อเราให้ความร้อนจะกลายเป็นพาราฟินในสภาพของเหลว นะครับแต่เมื่อเราทิ้งให้เย็นลงนะครับพาราฟินที่เป็นของเหลวก็จะกลับกลายมาเป็นของแข็งได้เหมือนเดิมนะครับ นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราค้นพบเรียกการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ นักเรียนจะคุ้นๆว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เอ๊ะมันเหมือนน้ำเลยนะครับน้ำแข็งนะครับละลายกลายเป็น ของเหลวแล้วถ้าเราเอาไป แช่เย็นนะครับเอาไปแช่เย็นทำให้มันเย็นลงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิม นะครับก็คล้ายๆกันเลยแบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะหรือการเปลี่ยนสถานะนะครับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะครับ ส่วนสิ่งที่เราค้นพบนะหลังจากการจุดธูปนะครับธูปนะครับเมื่อทำปฏิกิริยากับไฟนะครับเกิดเปลวไฟกลายเป็นขี้เถ้าบวกกับควัน นะครับแล้วขี้เถ้าบวกกับควันเนี่ยเอามารวมกันหรือเอามาให้ความเย็นยังไงนะครับมันก็ ไม่สามารถกลับมาเป็นธูปได้เหมือนเดิมนะครับเราเรียกการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ว่านะครับการเปลี่ยนแปลงที่ ผันกลับไม่ได้ นักเรียนจะคุ้นๆว่าการเปลี่ยนแปลงที่มีเปลวไฟเกิดขึ้นมีควันเกิดขึ้นหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแบบนี้ นะครับ เเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะผันกลับไม่ได้ นะครับหรือผันกลับไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้น แบบนี้เรียกว่าปฏิกิริยาที่ ผันกลับไม่ได้นะครับ ความรู้ที่ได้มาวันนี้นะครับคือ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะครับก็จะสรุปได้ว่าสารบางอย่างนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้บางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วสามารถกลับมาเป็นสาร เดิม แบบเหมือนเดิมตั้งต้นเหมือนเดิมได้นะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่สามารถกลับคืนมาเหมือนเดิมได้ นะครับยกตัวอย่าง ส่วนใหญ่นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับเช่น การเปลี่ยนสถานะ นะการละลายของสารในน้ำ นะครับครูเคยพูดว่าเกลือนะครับของแข็งเนาะเอาไปละลายในน้ำได้สารละลายน้ำเกลือ เรายังสามารถแยกเกลือออกมาจากน้ำได้โดยการ เอาน้ำเกลือเนี่ยไปตากแดดนะครับให้น้ำระเหยหมดนะครับเราจะได้ผลึกเกลือออกมาเหมือนเดิมแบบนี้ผันกลับไปกลับมาได้ นะครับ เนาะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับ การเผาไหม้ การสุกของผลไม้ นะครับ การสุกของอาหารโดยการให้ความร้อนต่างๆนี้ ที่เราเรียนมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้คือข้อสรุปของวันนี้นะครับ